227 สกาวาทีถามว่า พระอนาคามีละสักกายทิฏฐิขาดแล้ว พระอนาคามีเสื่อมจากอนาคามิผลได้หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระโสดาบันละสักกายทิฏฐิขาดแล้ว พระโสดาบันเสื่อมจากโสดาปัตติผลได้หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า พระอนาคามีละสักกายทิฏฐิขาดแล้ว พระอนาคามีเสื่อมจากอนาคามิผลได้หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระโสดาบันละวิจิกิจฉาขาดแล้ว ละถึง ละโมหะที่เป็นเหตุไปอบายขาดแล้ว พระโสดาบันเสื่อมจากโสดาปัตติผลได้หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า พระอนาคามีละวิจิกิจฉาขาดแล้ว ละถึง ละพยาบาทอย่างละเอียดขาดแล้ว พระอนาคามีเสื่อมจากอนาคามิผลได้หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระโสดาบันละสักกายทิฏฐิขาดแล้ว ละถึง ละโมหะที่เป็นเหตุไปอบายขาดแล้ว พระโสดาบันเสื่อมจากโสดาปัตติผลได้หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 228 สกาวาทีถามว่า พระอนาคามีละสักกายทิฏฐิขาดแล้ว พระอนาคามีเสื่อมจากอนาคามิผลได้หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระสกทาคามีละสักกายทิฏฐิขาดแล้ว พระสกทาคามีเสื่อมจากสกทาคามิผลได้หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า พระอนาคามีละสักกายทิฏฐิขาดแล้ว พระอนาคามีเสื่อมจากอนาคามิผลได้หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า พระสกทาคามีละวิจิกิจฉาขาดแล้ว ละถึง ละสีลัพพตปรามาสขาดแล้ว ละกามราคะอย่างหยาบขาดแล้ว ละพยาบาทอย่างหยาบขาดแล้ว พระสกทาคามีเสื่อมจากสกทาคามิผลได้หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกวาทีถามว่า พระอนาคามีละวิจิกิจฉาขาดแล้ว ละถึง ละพยาบาทอย่างละเอียดขาดแล้ว พระอนาคามีเสื่อมจากอนาคามิผลได้หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า พระสกทาคามีละสักยทิฏฐิขาดแล้ว ละถึง ละพยาบาทอย่างหยาบขาดแล้ว พระสกทาคามีเสื่อมจากสกทาคามิผลได้หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น